มา ของกินบ่กินมันเหน่า ของเก่าบ่เล่ามันลืม เบิ่งแต่ผ้ามือคึมฮักเก่าบ่ลืมยังบ่ลืมบ่ลืมนะ อ่อมขี้เหล็ก มันยังแซบอยู่ ก็เลยเอามาอุ่นกินอีกเนาะ เขาตู้เย็นเมียนแล้วมากินอีกมาเด้อแซ่บๆนี่ก็ไข่ลูกเด้อ แซ่บๆนำกันเด้อ เอฟ ซี มดทุกคู่ทุกคน ที่น่ารักของแม่มอนของยายเนาะมาเด้อมาเด้อ กินข้าวนำกัน มาแต่ไปเด่นห่านหน่อย ค่ำเลยมืดเลยแม่มอนมา มาแล้วก็ดังไพ่อุ่นเข่า อุ่นออมขี้เหล็ก อุ่นไข่ มาแซ่บๆอาบน้ำแตงโตลงมากินข้าว <laughs> มาเด้อมาเด้อแซ่บๆนำกันยามมื้อแลง แซ่บ ออมขี้เหล็กเนี่ยสุดยอดแซ่บ บ่แซ่บสำเพาะผู้บ่มักเด้อ ผู้ใดมักก็คือแซ่บว่าซั่นจ้ะ ผู้บางคนก็กินผู้บางคนก็บ่กิน มักไผมักมัน มีว่าในที่หนึ่งเลยแหละเรื่องออมขี้เหล็กเนี่ยมัก สามมื้อก็กินอยู่หั่น มันบ่เสียง่ายออมขี้เหล็กเนาะสามสี่มื้อก็บ่เสีย กินบ่หมดเฮาเข้าตู้แม่น อย่ามาทะลึ่งกับข่อยไปเลย ไปโลดไปโลด หามาเบิ่งปากนะ กินเดี๋ยวนะ อืม ไข่เนี่ยมันเย็นเนี่ยมันกินบ่แซ่บ ต้องกินร้อนๆไข่ลูก อากาศร้อนมืดมืดมันเนี่ย ออมใส่ผักชีเด้ออย่าให้มันแซ่บเด้อ ผักชีดอกกระบัวใบกระเทียม แล้วก็ตำหัวกระเทียมใส่น้ำ ออมสิเล็ก หัวข่าหัวสังไค ใบมะกรูด สุดยอดจังสิ ไอตูใส่ เบ็ดเบ็ดก็หูก็บ่ออกแล้วมันแซ่บ <laughs>
ก็เป็นเรื่องเป็นราว เฮ้ย เลย ได้
ได้ไข่มดแดงใส่อีกแห้งคักใส่หลายๆอย่าง ใส่ไข่มดแดงใส่หนังเค็มกระดูกหมู สุดยอด ออมบอนแม่มอนบ่มัก บ่มักกินออมบอน ออมบอนนั่น เห็นแม่มอนออมสุดกินแม่แม่เฒ่าเพิ่นออม เพิ่นใส่ส้มมะกอก ส้มมะกอก แม่มดแดง ต้มใส่กันกับบอน แม่เขาแม่มอนนี่ น้องออมแซ่บไหม แต่แม่มอนบ่เคยบ่ออมกินจักเทื่อเพราะว่า จะ บ่มักว่าซั่นแต่ว่าแซ่บแต่ว่าชาวเพิ่นออมให้กินนี่กิน แม่ออมให้กินแต่ข้าวยังน้อย รู้สึกรสชาติว่าแซ่บ เพิ่นใส่แม่มดแดงเวลาต้มบอนน่ะ บอนคั้นน่ะนะมันเป็นบอนหวานเด้ ใส่แม่มดแดงส้มมดแดงแล้วก็ใส่ส้มมะกอก ใส่กระดูกงัว ออมบอนหรือนั่นต้องใส่กระดูกหมูแซ่บ ต้องใส่กระดูกงัว แซ่บ ออมบอนหวานน่ะบ่แซ่บบอนหวานน่ะ ต้องออมบอนคั้นมันจังแซ่บ บอนมันเกิดในห้วยในป่านะในห้องในห้วยอะ เก็บมามา ต้มบ่ต้องเย็นน้ำเลย ต้มมันแห้งเลยต้มมันนั่นเลยมันแห้งมันเปื่อยเลย แล้วมาตำข้าวเบื่อจะนางออมเห็นนั่น แม่เพิ่นเฮ็ด มันก็บ่คันเพราะว่าเขาต้มใส่สมหมดแดงนะใส่สมหมดแดงสมมะกอก แซ่บ
ไฮเปอร์โซนิกตัวตึงที่ชื่อว่าฟัตตานี่แหละครับ เอาละครับ เรามาแกะรอยเนื้อหาในคลิปนี้ไปพร้อมๆกัน แล้วคุณจะเห็นว่าทำไมผมถึงบอกว่ามันน่ากลัว คลิปนี้เปิดมาด้วยภาพกราฟิกที่แสดงให้เห็นขีปนาวุธพุ่งทะลวงผ่ากลางเรือบรรทุกเครื่องบินจนขาดเป็นสองท่อน สื่อของอิหร่านระบุชัดเจนครับว่า นี่คือคำเตือนที่ตรงไปตรงมาที่สุด ประเด็นสำคัญที่เขาต้องการสื่อสารคือ ความเชื่อเดิมๆของสหรัฐกำลังจะใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไป ปกติแล้วกองทัพเรือสหรัฐจะมีความเชื่อมั่นในระบบป้องกันภัยทางอากาศที่เรียกว่าเอจิสมากๆ ระบบนี้ทำงานร่วมกับเรดาร์สปายซิกและขีปนาวุธสกัดกั้นรุ่น Standard Missile King ซึ่งสหรัฐเชื่อว่ามันสร้างโดมเหล็กเหนือน้ำน้ำหรือ Iron Dome Over the Water ที่ไม่มีอะไรเจาะเข้ามาได้ แต่อิหร่านสวนกลับในคลิปเลยครับ ว่าในสงครามยุคใหม่ ฟิสิกส์ไม่ประนีประนอมให้ใคร ฟังแล้วขนลุกนะครับประโยคนี้ เขาอธิบายว่าระบบป้องกันของสหรัฐทำงานด้วยหลักการ Predictive Interception หรือการดักสกัดโดยการคำนวณวิถีล่วงหน้า พูดง่ายๆคือ เรดาร์จะดูว่าขีปนาวุธศัตรูพุ่งมาทางไหน แล้วคำนวณตำแหน่งหมายเพื่อยิงจรวดไปสกัด แต่สูตรคำนวณนี้จะกลายเป็นง่อยทันที เมื่อเจอกับฟัตตาครับ เพราะเจ้าขีปนาวุธตัวนี้มีความเร็วระดับ สิบสาม มัคหรือ สิบสาม เท่าของความเร็วเสียง ไม่ใช่แค่นั้นครับ จุดตายจริงๆ คือ Maneuver Phase หรือความสามารถในการหักเลี้ยวเปลี่ยนทิศทางกลางอากาศในช่วงเสี้ยววินาที นึกภาพตามนะครับ ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์บนเรือรบสหรัฐกำลังคำนวณวิถีโค้งปกติ จู่ๆขีปนาวุธที่พุ่งมาด้วยความเร็ว หมื่นหกพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็หักเลี้ยววูบ
กินข้าวแต่เช้า
อาการที่เรียกว่าอัมพาต
หิวข้าวแม่หมอนน่ะ
หรือ computational paralysis
มาก็เส้น
เพราะตามเป้าหมายไม่ทัน
อยากกินข้าวกับข้าวดังไผ่อุ่นข้าว กินข้าวสองเวลา อยากกินข้าวแซ่บนะต้องให้เฮาหิวจังก่อนอยากกิน คันเฮาบ่หิวนะกินข้าวบ่แซ่บ เฮาหิวนะมากินในหิกินข้าวแซ่บนะ อ่ะคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อ <laughs> บาย